สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เราจะมาเรียนรู้เรื่องของหน้าที่และส่วนประกอบของพืชดอกต่อนะคะ พืชดอกบนโลกมีหลายชนิด พืชดอกมีส่วนประกอบคือ ราก ลำต้น ใบ และดอก ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่ต่างกัน โดยดอกของพืชบางชนิดอาจมีกลิ่นหอม บางชนิดมีสีสวย บางชนิดมีขนาดเล็ก บางชนิดมีขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่น ดอกของพืชที่มีขนาดใหญ่ เช่น ดอกบัว ดอกทานตะวัน ดอกบัวผุด ดอกของพืชที่มีขนาดเล็ก เช่น ดอกเข็ม ดอกพริก ดอกจอก และดอกของพืชที่มีกลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ ดอกกระดังงา ดอกกุหลาบ วันนี้ให้นักเรียนนะคะ ชมคลิปความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชดอกค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของพืชดอกค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าส่วนประกอบของพืชดอกเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ เกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ ต่อมาเกสรเพศผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอันทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ กลีบดอกเป็นส่วนที่มีสีสวยงามค่ะ มีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อให้แมลงนะคะมาผสมเกสร และยังทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนๆอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะกลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียวทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ดอกนะคะยังตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่านักเรียนนะคะไปพบดอกไม้ชนิดไหนนะคะ ที่มีเกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ กลีบดอก และกลีบเลี้ยงนะคะ นั่นแสดงว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นกลีบเลี้ยงนั่นเองค่ะ ดูนะคะจากที่ลูกศรสีส้มนะคะชี้ไปนะคะ นักเรียนจะเห็นเป็นลักษณะนะคะ เป็นกลีบนะคะ มีสีเขียวนั่นเองค่ะทำไมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถึงไม่เหมือนกันเอ่ย ติ๊กตอก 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 เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าฝั่งขวาดอกมันยังไม่บานใช่ไหมคะ ดอกมันยังตูมอยู่นะคะ กลีบเลี้ยงก็เลยต้อง ตูมไปด้วยนะคะ เพื่อทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอก ทำไมคะห่อหุ้มกลีบดอกทำไมคะ เพื่อไม่ให้แมลงนะคะเข้ามากัดนั่นเองค่ะ หรือว่าเข้ามากินนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะฝั่งซ้ายนะคะ เราจะเห็นว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยของเขาเนี่ยบานออกมา นั่นหมายความว่าดอกมันเริ่มบานแล้วนะคะ กลีบเลี้ยงก็เลยบานตามไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นกลีบดอกนั่นเอง กลีบดอกนะคะ ก็จะมีลักษณะทั่วไปที่นักเรียนเคยเห็นนะคะ เคยเล่นไหมเอ่ยหยิบดอกกุหลาบมา1ดอกใช่ไหมคะ กลีบไม่รู้ละว่ามีกี่ดอกแต่ฉันเริ่มนับและ กินหมูกระทะ ไม่กินหมูกระทะ กินหมูกระทะ ไม่กินหมูกระทะ จนทำไมคะ กลีบดอกของดอกกุหลาบเนี่ยหมดไปเลยนะคะ มีเด็กๆคนไหนเคยเล่นบ้างเอ่ย แสดงว่าทำไมคะ แสดงว่าคุณครูแก่แล้วใช่ไหมเพราะคุณครูเคยเล่นนับดอกด้วยว่าวันนี้จะกินหมูกระทะหรือไม่กินหมูกระทะดี ต่อมานะคะ เรามาดูนะคะ เกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันจะมีลักษณะยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นวงเกสรเพศเมียนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นวงเกสรเพศเมียนะคะ วงเกสรเพศเมียนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ3ส่วนนั่นเองนะคะ วงเกสรเพศเมียหรือเราเรียกว่าคาเพจนั่นเองนะคะ คาเพจนะคะจะมีส่วนประกอบนะคะทั้งหมดนะคะ อยู่3อย่างนะคะ อยู่3อย่างนั่นก็คือเกสรเพศเมียค่ะ เป็นยอดเกสรเพศเมียนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นก้านเกสรเพศเมียค่ะ และสุดท้ายนะคะ ส่วนทั้งหมดตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ารังไข่หรือว่าออวุ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูฝั่งซ้ายกันเลยค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะคะ เราจะเรียกว่าวงเกสรเพศผู้นะคะ วงเกสรเพศผู้คือรูปสี ส้มๆเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเกสรเพศผู้หรือวงเกสรเพศผู้นะคะ ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าเกสรเพศผู้เนาะในเกสรเพศผู้นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ สีเหลืองๆนี้นะคะ เราเรียกว่าอับเรนูค่ะ อับเรนูนะคะจะอยู่ ในเกสรเพศผู้นั่นเองค่ะ จะอยู่ในเกสรเพศผู้นั่นเองนะคะ และตรงเกสรเพศผู้ก็จะมีก้านชูอับเรนูนั่นเองนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าก้านชูอับเรนูนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าก้านดอกนะคะ ก้านดอก ก้านดอก ตรงนี้คือกลีบเลี้ยงใช่ไหมคะ กลีบเลี้ยง อันนี้เป็น กลีบดอกใช่ไหมคะ ตรงนี้คือกลีบดอก โอเค ถัดมานะคะ เรามาดูสไลด์ถัดไปกันนะคะ ต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นที่1นะคะ เป็นขั้นที่ละอองเรนูนะคะ ปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นที่1ค่ะ ละอองเรนูนะคะ ปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นจุดสีส้มๆนี้ไหมคะ จุดสีส้มๆตรงนี้นะคะ เป็นละอองเรนูนั่นเอง ละอองเรนูจะอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ในเกสรเพศผู้นั่นเองนะคะ ที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ละอองเรนูมันจะปลิวนะคะ เข้าไปตกบนยอดเกสรของเพศเมีย เรามาดูขั้นที่2กันค่ะ ขั้นที่2นะคะ ละอองเรนูค่ะ งอกหลอดไปตามเกสรเพศเมีย งอกหลอดตรงไหนเรามาดูกันนะคะ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่คือการงอกหลอดของละอองเรนูไปตามเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูขั้นที่3กันค่ะ ขั้นที่3นะคะ ละอองเรนูค่ะ งอกเป็นหลอดยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะ แล้วเกิดการปฏิสนธิ มันงอกเป็นหลอดยาวตรงไหนเรามาดูกันค่ะ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นเส้นสีเหลืองๆนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะเกิดการงอกหลอดของละอองเรนูนะคะ แล้วเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่และเกิดการปฏิสนธินั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนนะคะหลังจากการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ หลังจากเกิดการปฏิสนธิแล้ว ดอกนะคะจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เมื่อดอกนะคะเกิดการปฏิสนธินะคะ ดอกก็จะเหี่ยวนะคะ เหี่ยวแห้งไปนะคะ หลุดออกไปนะคะ กลายมาเป็นผลนะคะ กลายมาเป็นผลนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ รังไข่นะคะ รังไข่จะกลายเป็นผลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ผนังรังไข่จะเจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ค่ะ ต่อมาอวุ้นนะคะ อวุ้นจะเจริญเติบโตเป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ภายในเมล็ดจะเก็บต้นอ่อนและเก็บสะสมอาหารไว้ภายใน เพื่อเกิดไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทบทวนนะคะ ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกกันเลยค่ะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนประกอบของดอกนะคะ มีทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ อย่างแรกคือกลีบเลี้ยงนะคะ อย่างที่ 2 คือกลีบดอก อย่างที่ 3 คือเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้จะประกอบไปด้วยละอองเรณู ก้านชูอับเรณู และอับเรณูค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนที่ 4 คือเกสรเพศเมียจะประกอบไปด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย และรังไข่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะละอองเรณูนะคะ จะปลิวไปตกบนยอดของเกสรเพศเมียนะคะ จากนั้นนะคะละอองเรณูนะคะ งอกหลอดไปตามเกสรเพศเมียนะคะ และยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ดอกก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ร่วงหลุดไปนั่นเองค่ะ รังไข่เจริญไปเป็นผล ผนังรังไข่เจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผล อวุ้นเจริญเป็นเมล็ด
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การเรียนเรื่องส่วนประกอบของพืชดอก เด็กๆพอจะจำแนกได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง โดยทั่วไปดอกของพืชนะคะ ประกอบด้วยส่วนต่างๆ 4 ส่วนดังนี้ 1. กลีบดอก กลีบดอกเป็นชั้นที่อยู่ถัดมาจากกลีบเลี้ยง มักมีสีสวยงาม ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ และมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ต่อไป กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเป็นส่วนของดอกที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง ต่อไปค่ะ เกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้นะคะ เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอัน ทำหน้าที่นะคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ต่อไปนะคะ เกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียเป็นส่วนประกอบที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ เด็กๆ นักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ขอขอบพระคุณคลิปที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ